ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งคุณหมอและอาจารย์ประจิตราค่ะ ประสบการณ์ดีๆที่พวกเราได้จากสิ่งที่คุณหมอมอบให้ เป็นคุณค่าที่ไม่เคยลืมเลือน ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ไปเที่ยว ทุกๆทริปที่ได้ไป ต้องเรียกว่าเป็นคุณค่าจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณหมอมอบโอกาสให้ เป็นความทรงจำที่ดีที่ทำให้พวกเราได้เปิดโลกทัศน์นะคะ ได้เปิดเรื่องของความรู้ ได้เปิดเรื่องของการที่เราจะไปใช้ชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งที่เราอยู่เป็นประจำ แล้วก็บ้านเมืองต่างๆในทุกๆที่ที่เราไปล้วนมีความแตกต่าง เหมาะสมกับการเรียนรู้ที่มีความสุขและความสนุกควบคู่ไปด้วยกันค่ะ ต้องกราบขอบคุณคุณหมอที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านี้ที่เติมเต็มกับชีวิตพวกเราค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณหมอประชาอาจารย์จิตตา และก็อาจารย์ยุ้ยและคุณหนุ่มนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาแก่พวกเราเสมอมานะครับ โดยเฉพาะตัวผมนี้ได้รับความ กรุณาจากคุณหมอนะ ให้ได้ทำงานที่นี่ ตั้งแต่ นับถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบ40 ปีแล้วนะครับที่คุณหมอยังให้ความไว้วางใจกับผมอยู่นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเกษียณแล้วก็ยัง คุณหมอยังให้ความไว้วางใจให้ความกรุณาได้ทำงานอยู่ต่อไปอีก นะครับ ทุกครั้งที่ มีการออกไป ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็ตามคุณหมอ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านได้ให้ความกรุณาพวกเราตลอด ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้โอกาสกับพวกเราเสมอมานะครับ
คุณหมอขาหนูแหม่มนะคะ หนูขอบคุณคุณหมอ อาจารย์ประจิตา อาจารย์ยุ้ยแล้วก็คุณหนุ่มมากๆเลยนะคะ หนูทำงานที่นี่มา 38 ปี คุณหมออาจารย์จิตตาอาจารย์ยุ้ยจะนั่งอยู่ในใจของหนูอยู่เสมอ ไม่เคยเปลี่ยนใจไปไหนเลยค่ะ และทุกทริปที่มีคุณหมอไปด้วย ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ หนูก็มีความสุขค่ะที่เห็นคุณหมอ อาจารย์จิตตา อาจารย์ยุ้ยและคุณหนุ่มมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกราบขอบพระคุณนะคะ จะอยู่เทียนประสิทธิ์ไปนานๆค่ะ จะได้ไปเที่ยวอีกค่ะ
ขอให้คุณหมอและอาจารย์ปฏิตรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดไป อยู่คู่เตียนประสิทธิ์ตลอดไปนะครับ ครูลมรักและคิดถึงโรงเรียนเสมอครับ อยู่ที่นี่มา 30 ปี มีความรู้สึกว่าผูกพันกับที่นี่มากครับ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณหมอกับอาจารย์นะคะ สิ่งที่อยากบอกคุณหมอก็คือขอบคุณนะคะสำหรับ สิ่งดีๆที่มอบให้กับคุณหน่อยตลอดมานะคะ แล้วก็ยังส่งผลให้ครอบครัวของคุณหน่อยได้รับ ผลของการที่ได้มาเป็นครูของโรงเรียนที่คุณหมอเป็นเจ้าของแห่งนี้ และสิ่งที่อยากบอกก็คือ อยากให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรของคุณครูตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
อยากบอกถึงท่านว่า ขอขอบพระคุณท่านทั้งสองนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอและอาจารย์ประจิตตา อาจารย์ยุ้ย แล้วก็คุณหนุ่มด้วยค่ะ ที่ทำให้พวกเรา มาเที่ยวในทริปดีๆ อย่างนี้ แล้วก็ได้ความรู้เก็บเกี่ยวไปด้วยนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขสนุกอยู่กับเพื่อนๆ เป็นความประทับใจอย่างหนึ่ง มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็อาจารย์ประจิตตรารวมทั้งอาจารย์ยุ้ยแล้วก็คุณหนุ่มด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ครูเป๋านะคะ ได้มาเที่ยวในทริปในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ท่านผู้บริหารทุกคนนะคะ คุณหมอประชาอาจารย์ประจิตตา อาจารย์ยุ้ยแล้วก็คุณหนุ่มนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็อาจารย์ประจิตตานะคะที่ให้ ครูหยงได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศไต้หวันนี้เพราะถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยค่ะที่เราได้มาชมบรรยากาศมากินของแปลกๆที่เราไม่เคยกินก็รู้สึกว่า ดีใจเพราะว่าเราก็จะ ไม่เคยมาแล้วเราได้มาก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็อาจารย์ประจิตตามากๆที่ให้เราได้มีโอกาสเราก็ได้รับประสบการณ์นี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณหมออาจารย์ประจิตตาและก็อาจารย์ยุ้ยนะคะ ที่ได้ให้คุณครูได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ไต้หวันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอประชา และก็อาจารย์ปจิตานะคะ ที่ให้หนูได้มาร่วมกับทริปที่มาไต้หวันครั้งนี้ ทางพวกเราสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็ได้รับความรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากจริงๆ แล้วก็ได้รับความอบอุ่น เป็นไงต้องกราบขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสแล้วพวกเราได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ โอกาสหน้าก็อยากให้อาจารย์และคุณหมอได้มาร่วมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอกับอาจารย์ประจิตตานะคะ คุณครูนิกก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจในทุกๆครั้ง ขอขอบคุณคุณหมอและอาจารย์ประจิตตา รวมถึงอาจารย์ยุ้ยคุณหนุ่มที่ มอบโอกาสดีๆ และประสบการณ์ดีๆ ให้กับคุณนิดนะคะ ขอให้คุณหมออาจารย์ประจิตตา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอแล้วก็อาจารย์ประจิตตาแล้วก็คุณยุ้ยนะคะ รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้มาร่วมทริปกับ เพื่อนๆพี่ๆกลุ่มนี้ค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขและสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณนะคะ คุณหมอประชานะคะ อาจารย์ประจิตตา คุณยุ้ยแล้วก็คุณหนุ่มมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสนะคะ ให้ครูมุกได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ได้มาทำความรู้จักได้มาเจออะไรใหม่ ๆนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นโอกาสที่หาได้ง่าย ๆ เลย ขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า มีความสุขมากๆในทริปนี้ แล้วก็จะเอานำความสุขนี้กลับไปเผื่อแผ่เพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่อยากฝากถึงคุณหมอประชาแล้วก็อาจารย์ประจิตตาคือหนึ่งเลยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ให้คุณครูคณะครูทั้งหมด 20 คนแล้วก็ตัวผมนะครับ ซึ่ง เป็นทริปแรกเลยและครั้งแรกเลยที่ผมได้นั่งเครื่องบิน นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อยากฝากถึงคุณหมอและอาจารย์ประจิตตาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ อยากให้คุณหมอและอาจารย์ประจิตตานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับ คณะครูนะครับ ทุกๆคนนะครับ ให้มีแรงในการทำงานต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ